ตึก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 ปลาอะไร อุ้ยปลาสร้อยปลาสร้อยปลาสร้อย อืมดูฝูงนี่ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าน้ำกันกับผมวันนี้ คือเงียบเงียบเลยพวกพี่พวกเห็นไผยกบุคคลเลยพี่น้องวันนี้น้ำมันลดลงครับผม
เงียบเกี้ยเลย
อืมน้ำมันลงขนาดเลยครับ ปลาก็ นิ่งๆอยู่พี่น้องแต่ว่าก็มีปลาใหญ่ขึ้นอยู่ครับเนี่ย
อืม
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องมองนี้ครับ ลุ้นว่าปลากายสิ เอาสิพอปลากายวะนะ
อืม
โอ้ย่อป่าลงพี่น้องมันย่อไหมเปลี่ยน
โอ้อีกา ค่ะทีแรกก็อีกาเลย <laughs> นี
อืม่ฮึ
อีกามาอีกแล้ว <laughs> กามาอีกแล้ว
ปลากระมังน้อยเนาะ ไปก่อนพี่น้องอันนี้ขายะขาย่อผมพิการเลยพี่น้องผมมีเปลี่ยนครับตอนนี้ขาย่อผมครับ
อืม
ใส่ตามสภาพไปก่อน
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว โอ้ยอีกา
นึกว่าเป็นปลาตะเพียน
อืม
มันมีขึ้นอยู่พี่น้องปลา
มีขึ้นอยู่บ๊อบบ๊อบอยู่
มันเงียบเงียบเงียบมันยังบ่ขึ้นหลายขึ้นทุกเทียครับ
นั่นน่ะ โอ้โหกองหนึ่งลากปลาหมูอีกแล้ว
สองสามตัวพี่น้องเก็บไปเลยครับ
ตัวนึงตัวนึง
ตามตามสภาพน้ำพี่น้อง มันที่ทีมคือมันคือใหญ่อยู่บางทรงไปเลย
ติดนี้ก็รู้แล้วมั้งดูแล้ว ตึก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 ปลาอะไร อุ้ยปลาสร้อยปลาสร้อยปลาสร้อย อืมดูฝูงนี่ ดูตัวงาม
ตัวงามพี่น้องรอบนี้ ไปหามันอยู่คนเดียวหาปลามาลงขึ้นให้ครับ
ค่ะ เนาะเผื่อปลามันขึ้น
ตัวปลามันขึ้นครับผม บอกมาจากปลาเลยบ่ ของไงมันนี่ ตึกตึกตึกอยู่มีบ่ ปลากระแยงครับผม
เอ้า ล่วงไปเลยตัวนั้นก็ปลาขยงน่ะที่ล่วงไป
แต่ว่ามันโฮมแล้วพี่น้องหมองนี้
มันไม่ร้อน
มันบ่ฮ้อนครับ หมองอื่นก็ไปหายากๆพี่น้องช่วงนี้น้ำมันเน่าครับพี่น้องน้ำตามคลองมันเน่านะครับ
เน่าเหม็นเลยดำปีเลย
น้ำมันเหม็นนะพี่น้อง
นี่สามตัว
ปลากระแยงพี่น้อง รุ่นนี้ไข่อยู่ครับปลากระแยง
ขยงตัวโตอยู่ อ้วนพุกลูกเลยเนี่ย
อืม
เอาล่วงไปแล้ว
เป็นปลารุ่นสองเส้นหลายครับมันเนี่ยเบิ่งต้นมันเนี่ย เด้ออยู่เงียบนี่มาขึ้นให้เด้อปลา
ไม่มีใครอยู่แล้วมะ ขึ้นให้แน่
ปิดเลยพี่น้อง
มีปลาบ่ อยู่ใส่อยู่ใส่
มีอยู่ แต่สิหน่อยสิหลาย
นี่
อึ๊บ
สามสี่ตัว
นู่น
โอ้นุ่นขึ้นไปแล้ว เบอร์เบลเลอร์เยอะ ยังถ้าได้วางยอเยอะ
จังหวะบ่ได้กัน
อืม
ตึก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  หัวเสียบนี่บ่
นั่นดิ <laughs> หัวเสียบก็มีส่วนแล้วมันดิ้น <laughs> มันสั่น
อีแป๊บ
ที่ขึ้นว่าปลานี่
ก็สิจั่งซี้แหละ ที่ว่ารุ่น
ปลาใหญ่
ปลาคายนั่นแหละ พอได้คิดพอได้ ได้ค้างงัดบ่รอบนี้
โอ้ยดึก โอ้น่ะโอ้ยกี่เดิด
โอ้โห รอบนี้พี่น้อง อย่างปลาขี้เดือยครับผม
ความขยงตัวนึงตัวโตอยู่เด้อ
อืม ปลาเงี้ยครับ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาแดงคือสิบ่พอเพิ่นเพิ่นดอกนะมันมันบ่แห้ง
น้ำมันไม่วน ต้องน้ำแรงๆประเด็น
มันบ่อ้วนพี่น้องเอ้ย หรือสิมาเข้าตอน บ่ถ่ายคลิปก็บ่ฮู้ มันมักเป็นจังซั่น
แมน
ตากี่เดือดมานี่
ปุ๊บมันนะ แม่นมั้ง
บวนมาฮะ ยกไปบ้างหามีลงปลาใส่ลงมา ตึกแล้วครับตึกแล้ว
นั่นดิตัวหนึ่งยุงนอกก็ยุงใน
นี่ ปลาขี้เดือดไอ้ตัวนึง
อืม ปลาสร้อยสองตัว
เยียนท้องอยู่เนาะ เอ๊ะ ตึกแล้วพี่น้อง กาบอกโอ้ตัวนี้หัวเสียบ นี่ครับผม
สี
สีโตครับ
ใส่ลูกนุ่นนี่ก็โอเคละ
อืมเจ้าว่าใส่ลูกนุ่นเนาะ อ้วนปลุกลูกอยู่ด้วยนะ
อืม
มันใคร
อันนะตะเพียน
เพียน ติดมันก็ยังพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าโอเคอยู่
มันก็ยังพอลังมุงลังหมองมันก็บ่ ติดจังซี่ครับผม
บางหม่องกับน้ำเน่าละ
ตึกตักบ่ ตึกแล้วยุบแล้ว
ยุบแล้วยุบแล้วยุบแล้ว
ยุบแล้วหลายตัววะ อื
โอ้โห
ม
มีทั้งหัวเสียบหัวไม่เสียบ
สิเป็นลูกนุ่นคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นลูกปลา ปลาตะโกงครับพี่น้อง โกงหน่อย นี่แปบ เอาไปถอดครับปลาอีแปบ ตึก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 
โดดปะ
โดดไหมโดดแน่
นี่ไง
โดดแน่
<laughs> เอ้ย
บางทีก็ติดบางทีก็หายไปพี่น้องมันปลา
น้ำมันลดลงมันไม่ได้ใจ
อืมน้ำมันลดก็ต้องทำใจพี่น้อง ต้องให้น้ำมันหมุนคือเก่าครับแตกสวยๆจังซั่น
อืมต้องให้น้ำมันแรงกว่านี้
ป่ามีบ่
อึบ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 ตึงแล้วตึงแล้ว
นี
นั่นน่ะ
่ หู ตะเพียน ตึกตึกกับเพี้ยนนี่แหละ
<laughs> ย่อยุบยุบยุบ
อืม แต่ละมือแต่ละเว้นมันก็บ่ฮู้ปลามื้อใดขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง มาอีกไหมจ้ารอบนี้ตึกแล้วครับตึกแล้วตึกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อีกา
นี่อีกาอันมาใส่ก็มี เอาเฮียไปอีก
สร้างมัน
เอาผ่านเกณฑ์
บ่ผ่านเกณฑ์พี่น้องตัวนี้มันย่อไม้เลยครับ
<laughs> อันนั้นไม่ไหวเย็นหมด
นี่เสียงเพิ่นไล่งัวพี่น้องมันทะเลาะกันเด้
<laughs> กุ้งลิงกุ้งลิง ต่อกระเทียงยืนไป
แบบนี้ก็มันจะติดมันก็ติดปลา
ยุบแล้วยุบแล้ว เนี่ยมาใส่ลูกนุ่นล้วนๆ
ที่นี่นะดูมันติดมันก็ติดพี่น้องเอ้ย ออกไปไกลมันก็บ่ติด
<laughs>
เป็นแค่ความคิดเท่านั้นคือ คนมันหมายกหม่องเล่มันก็หมาน
ใช่ ใช่แล้ว
ตึกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตึกแล้วครับตึกตึกปู
มาแล้วปลาเข็ง <laughs>
อ่ะ เห็นตัวใหญ่นี่ วิบนพี่น้อง บนปลาเข็ง
ถ้าตัวนั้นไม่ออกก็ได้สองตัวแล้วเนี่ย
โดดออกก็ใส่ถุงนี้
อืมมันโดดออก
ตัวก็งามอยู่ครับรุ่นๆเดียวกันเนี่ยนะ ตะเพียนบ่ โอ้หัวเสียบ มันไปมีบ่
อืมสองสวบไอ้สองเสียบ หลายเสียบเลย <laughs> ดูว่า เอาลวงไปแล้วหนึ่งเสียบ
ตึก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 อยู่นะครับผม
อืม ตึกตึกในหัวเสียบ เอาเหียไปแล้วหนึ่งตัว ปลากายก็ยังไม่เห็นปลาซ่อนก็ยังไม่มีโผล่มา
แต่อีกข้างงัดบ่
ยุบแล้ว เอ้าล่วงเลย
ถึงไง
<laughs>
เดี๋ยวเอา เป็นโดดๆเป็นฝูงคืออยู่พอพี่น้องมันนี่ที่ไหนยังสิละ อ่าโตหกโตครับเก็บไป
หายากอะ
นู่นนก
นู่นนู่นนกสวยๆลงแล้ว อุ้ยโฉบเฉยๆ เอาจึ๊ก จับ ได้ปะล่ะ
ได้
เอาเอาเอาไหม จึ๊ก
เอ้ย บ่ได้
โอ้ยคือผ่านหลายแท้ เอาวนอยู่นั่นแหละเอาเอ๊บ
เอาหน่อย
เอ๊บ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  ปั๊บ
อืมเรียบร้อย
ได้แล้ว หลังจากที่ลงไปหลายที่ <laughs>
มาแล้ว
มาแล้ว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 
ตัวเดียวรอบย่อ
ตัวเดียวรอบยอ
ตึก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  เพี้ยนบ่ เพี้ยนบ่ ปลาตัวละ
<laughs> ตะเพียนกับปลาขยง
มันตึกตึกย่ออยู่พี่น้อง
ติดก็ไม่ค่อยอยากหลุดนะน้อยๆเนี่ย
เห็นมันมีกับมันค่อยดักแต่เพี้ยนได้อยู่ครับแต่มันเห็นตัวบ่ใหญ่นะ
ตัวมันหน่อยเนาะ
เพี้ยน
ตัวเท่าฝ่ามือนะ
อืมตรงน้ำมันแห้งกัน เป็นโล่เห็นทางน้ำไหลๆครับทุ่งพัดเลยอ่ะ
ไหลหมุนหมุนพุ่งพุ่ง
มันถ่ายก็พี่น้อง
ท้ายมันมาใหม่อีก
ทางน้ำมาใหม่ก่อนอันเขามาได้เด้ ตึกแล้ว ยุบแล้ว
นี่สิ
สี่ตัวพี่น้อง สี่ลามขึ้นเก่าครับผม ไปอีกแบบหน่อย แดดก็ออกกันเด้อมาเด้อป่า
อ้า เกือบ
ตัวเดียวนี่แหละครับ
โดดได้สูงเลยนะ นี่จะโดดไม่พ้น
ใส่ขีบยังขีบท้องขีบยังเพื่อนเนี่ย ไปที่แป๊บ ยุบยุบยุบ
โอ้ย
ตะเพียน
ตุ่ม
ขา นี่มันก็ลอยมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง แต่มันตัวใหญ่รุ่นรุ่นนี้นะครับรุ่นกำลังปิ่งนี่พี่น้อง
ยุบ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 โอ้ยมาแล้ว
เกิดไปแล้ว
กาสามเลย
กา มีบ่
จึกจึกปลาอะไร
ตะเพียนน้อย
อืม
หน่อยก็หน่อยดีพี่น้องเอ้ย
เพียนน้อย
ปลาอยู่ใส
ยุบแล้วยุบแล้วโอ้ยใบเปียบ เอานี่อยู่ข้างล่างก็มี
ก็มีอยู่ ดามหน่อยครับ เดี๋ยวปลาหายไปเลยบ่พี่น้องเอ้ย
เด็ดออกปลาน่าจะขึ้นเนี่ย อย่าหายไปเด้อมาก่อน อย่าหายไปอย่าหายไปกลับมากัน
เป็นจังได
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เกือบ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 ครับผม
ตะเพียน เฮ้ยปลาแดงล่วงไปเลย <laughs>
โอ้
ปลาแดงล่วงไปเลย
ลูกประเด
ตัวใหญ่จัด
น้ำมันผงยังพอมีโอกาสได้อยู่พี่น้องตรงน้ำแห้งกว่านี้ครับยังพอมีหลุดปลาแดงไปยังไงครับ ไม่น้ำมันบ่แห้ง มาอีกบ่ ตึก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 
ยุบแล้วยุบแล้วยุบแล้ว
คือบ่โดด
นี่ดิ <laughs> โอ้ย
โอ้ ปลากระแยงพี่น้องครับเนี่ย
สามตัวเลย
สามครับ สิมาจังสิล่ะพี่น้องปลามันก็
มามาหายหาย
นี่มันมามาหายหายไป มาอีกบ่กระแยง มาอีกบ่พี่น้อง ตึกครับ ตึกกันละ
นี่ ใส่ลูกนุ่น
นุ่นครับผม ติดเหงือกติดเนี้ยคนนี้
ติดเหงือกแล้วไม่ค่อยอยากหลุดด้วยนะ
ผลงานมันนี่พี่น้อง พอได้อยู่หรอครับผม สามโลสี่โลมาบ่ได้กัน
ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เด้
เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่ครับผม
<laughs>
แต่ว่าปลาสอยครับมันจะเป็นปลาสอยรุ่นนุ่นรุ่นนี้หลายพี่น้องมัน ตัวมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับก็
อืมตัวหน่อย
มันก็บ่หน่อยมันใส่
<laughs> สองเซนครึ่งอยู่มันก็โอเคแล้ว
อ่า ต้องรุ่นนี้มันยังมวนครับเนี่ย
อืม
ยังไงครับนี่ แต่ว่าถือว่าไข่พี่น้องถือว่าได้อยู่มันเนี่ย ว่าบ่ได้ก็ ไปกลับมาเที่ยงแล้วครับ มันมาทีละโตสองโตมันจะเป็นฝูงพี่น้อง อันนี้จะเป็นพวก ปลากระแยงครับเนี่ย แต่แกงหนึ่งปลากระแยงปลาหมูครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้ครับโชคดีทุกคนครับผม